Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง OAT YAMA BIKE R สิบห้า นะครับ วันนี้เราก็จะมีส่งของให้ลูกค้านะครับ เป็นนัดรับนะ ก็คือสองตัวนี้เลยก็คือตัวนี้ก็จะเป็นคอบอมไส้เกลียวนะครับที่ข้างในแล้วก็ปลายท่อ สิบแปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจจะถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็รอลูกค้าอยู่นะครับ อืม ของก็อยู่นี่เหมือนเดิม วันนี้นะครับเราก็มาส่งของให้ลูกค้านะครับ ชื่อน้องแพทนะครับ วันนี้น้องแพทรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับได้ท่อไปใส่แล้ว
<laughs>
เราของแป๊บเดียว
แล้วก็ท่อเป็นไงบ้างครับ เห็นลักษณะท่อแล้ว
ท่อสวยครับ สวยมาก
เหลือ เหลือที่เหลือก็คือไปประกอบแล้วก็ฟังเสียง แล้วก็ตัวนี้เป็นคอบอมไส้เกลียวนะครับ
ใช่ ครับ
อ่า ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เพจ OAT YAMA BIKE นะครับ หรือว่าดูช่องทาง YouTube ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแพทมากครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ